พ่อพี่เป็นคนทำร้านและแบรนด์พี่50 ปีแล้วนุชรสดีเด็ดเป็นลูกสาวคนโตพอมาถึง gen พี่เนี่ยพี่ใช้เนื้อไทยพี่มีเนื้อทั้งไทยวากิวโคขุน3 เดือนกับ6 เดือนเนี่ยความนุ่มมันจะต่างกันคุณภาพเนื้อไทยเนี่ยดีพอๆต่างชาติเลยเราเล่นเนื้อไทยเพราะว่าเราสนับสนุนสหกรณ์โคเนื้อไทย ร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นหลัก น้ำซุปของเราเนี่ยเป็น original ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นหมู ตอนนี้เราเพิ่มมาคือบุฟเฟ่ต์เรามีทั้งชาบูและปิ้งย่าง คือตอนนี้เรามีเมนูใหม่คือเนื้อ dip ลูกค้าอยากได้ความสุกระดับไหนให้ลูกค้าเลือกเอง อยากเชิญชวนลูกค้านะคะมาทานรสดีเด็ดของเรารสดีเด็ด Meat Warehouse เพราะที่ร้านมีเนื้อให้เลือกเยอะมากค่ะ